ตัดออกมาเป็นประมาณนี้
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทม ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตูสี่ เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้าชื่อพี่อะไรครับ
มะม่วงค่ะ
พี่มะม่วงนะ มะม่วงพันธุ์อะไรครับพี่
<laughs> เขียวเสวย
เดี๋ยวเสวย ลูกค้าพี่มะม่วงเตรียมแบบมาจากบ้านนะ เอาทรงนี้ครับเป็นผมทรง เสยสั้นนะครับ เรียกเป็นทรงทวิกกี้ ไม่ได้นะเพราะว่ารากไซไม่มี แต่จอนอ่ะ
อืม
มันสั้นก็เรียกเป็นทรงเสยสั้นหรือว่า short basic cut นั่นเองขอบคุณครับพี่ ทรงนี้นะครับข้างหน้าสั้นเท่านี้ กลางหัวเลย กรรไกรมีส่วนสำคัญในการใช้งานนะช่างใหญ่ใช้กรรไกรขนาดห้านิ้วนะครับ ของยี่ห้อแฟชั่น จอน มีนิดนึงขวานหู ลากไซนะตรงนี้ไม่มีนะ แต่ว่าผมเห็นว่าถ้าเราไปเอาสั้นมากนะ พี่เขาจะเหมือนผู้ชายไปนะครับพี่มะม่วงครับเหมือนผู้ชายไปเพราะฉะนั้นต้องให้เหลือรากไซนิดนึงกระจึงหนึ่งเท่าไหร่ ไม่เกินเซนนะกำลังสวย ถ้าถ้าตัดชิด ตีนผมหรือว่าท้ายทอยมันไม่ไม่ได้ไม่สวย ถึงจะตัดเป็นรองทรงผู้หญิง ก็ไม่สวย แต่ถ้าลูกค้าสั่ง ตัดไปเลยตามใจเขานะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะต้องมีการตัดให้มันเกิดความทุยด้วยนะ มากระโหลกศีรษะของพี่มะม่วงก็มีความทุยมาจากบ้านนะมันจะมาแบนอยู่ตรงนี้ตรงใต้ขวานนิดหน่อย ผมจะตัด advance เลยนะง่ายๆหาฐานความยาวข้างหน้าก่อนข้างหน้า ตัดเลยนะ ตึงมาเลย ตัดขึ้นมาเลย หวีเสยมาหลังบ้านเลย ยก center ขึ้นตัดนะ ยกขึ้นตัดเลย หลังก็ยกขึ้นตัด ตัดให้ขาดตรงนะเอาเจอผมคันอีกแล้ว กระชากมาเลย ดึงเล่นๆ เราจะปล่อยข้ามไปก็ได้แต่ว่าไม่ไม่ปล่อย มันดึงออกดีกว่า มันเกะกะ ลูกตานะ มา center ขึ้นมาก่อน โค้งนิ้วตามนิ้วสารแล้วตัด โค้งนิ้ว แสกกลาง หมุนตัด แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวที่หกหมุนตัดไปเลย ใกล้ลายอยู่นี่ ตัดเท่าใกล้ลาย ตัดกลับทีนี้ ครับ ใกล้ลายอยู่นี่ ตัดกลับ มีตัดเดินหน้าถอยหลัง ตัดกลับมาเลย คมลงครับ ยกขึ้นตัดเลย Butterfly Cutting ชื่อของมันนะ มา ตัดยังไงหัวก็ทุยเพราะอะไรก็กะโหลกศีรษะก็ทุยไง ก็สบายใจนะ ตัดแค่นี้ก็พอเลยตัด ไม่ต้องสั้นมาก หวีลงมาแล้วก็ตัด พับหูไปข้างหน้านะแล้วก็ตัด ตัดสวนขึ้นไปเลยนะ ระวังหูลูกค้านะหนีบหูตัดฟรีคิดตังค์นะ ค่อยๆ พับหูไปข้างหน้า หรือจะ backhand slide ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะค่อยๆ แงบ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 ลงมาเนี่ย อ่ะ คันอีก จืดหลายเส้นเลยนะ ดึงแล้วไม่อยากจะออกเลยนะ บอกว่าไม่สะดวกจะออก นะ ไปตัดผมให้คุณแม่คุณยายอาม่า ตัดเลยทรงเนี้ยสะดวกสบาย ใช้งานยาวนานสามเดือนนะ ฝึกให้หนักซ้อมให้เยอะ ตัดซิกแซก Point cutting ค่อยๆนะ สวยๆ จอน ทีนี้ต้องมีจอนหน่อย ช้อนขึ้นแล้วตัด รักษาจอนไว้วางหวีเอียงๆต้องมีจอนนะ ผู้หญิงถ้าไม่มีจอนจะกระด้างแข็งเกินไป ถ้าผู้ชายไม่เป็นไร ผู้หญิงต้องมีความหวานนิดนึงใช่ไหมพี่มะม่วง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ค่อย cutting ขึ้นไปเลย ค่อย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  มันโค้งอ่ะค่อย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  รายละเอียดนะ ตัดจากลงล่าง ค่อยๆตัด ดีดๆแล้วก็ตัดออก ดีดๆตัดออก โดดเดี่ยเงี้ยก็ช่างออกไปเลย ก็ตั้งใจจะกระชากเส้นเดียวออกไปสามเส้น พี่มะม่วงว่าทำไมดึงออกเยอะจังวะ แถมแถม นะ แล้วก็ตรวจสอบหาผมคันด้วยนะ ถ้าผม ถ้าผมมันคันเนี่ยเราก็ตัดออกดึงออกให้เขาเลย ส่วนมากฉันอยากจะเลือกที่จะดึงนะ เพราะตัดแต่มันยังเหลือโคนใช่ไหมเดี๋ยวงอกใหม่ถอนรากถอนโคนไปเลย ง่ายดี หวีพับหูไปข้างหน้านะ เป็นหูหูเนี่ยพับหูไปข้างหน้า หวีผมมาหาหูให้ตกศูนย์องศานะ แล้วตัดเท่ากับอะไร เท่ากับตีนผมเนี่ย point cutting connect เชื่อม ขอบตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย point cutting มันจะนุ่มกว่าการตัดตรงนะ นะพอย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  กรรไกรเนี่ยห้านิ้วกำลังสวย ยกขึ้น ตัด ตัดตัดตัดซิกแซก แล้วก็พอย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  จับใบหูบิดไปข้างหลังนะ เพื่อจะหลบกรรไกรนั่นเอง นะสายตาก็อยู่ที่ปลายกรรไกรเส้นผมแล้วก็ใบหูลูกค้าด้วยนะ ครับ นิ้วก็ต้องสัมผัสกับจิต จิตก็ต้องสัมผัสกับลูกตานะ เราต้องเพ่งนะครับไม่ให้มันพลาดไปหนีบหูเขา หนีบเส้นอย่างผมอย่างเดียวนะ นะ ช้อนขึ้นนะ point cutting นะ หรือว่าตัดซิกแซกทีๆนั่นเองนะ พอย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  พับหูมาข้างหน้านะ หวีผมข้ามหูมาเนี่ยนะครับค่อยๆนะ หวีสามรอบผมก็จะตัดได้ ไม่ใช่ลีลานะผมมันไม่มานะ ผมมันไม่มาก็อย่าเพิ่งตัดนะ ต้องให้ผมมันมาตามหวีเท่านั้นนะถึงจะตัดได้มันถึงจะโดน มันถึงจะโดนถึงจะใช่ถึงจะขาด นะ ต้องจำให้ได้ว่าจรเราอยู่ระดับไหน จรเนี่ยระดับประมาณสักนี้ก็พอ มาล่องหูล่าง ไม่ต้องให้มันยาวมาก คุณพระคพรหิรันทศหยิบปัตเตอร์เลียนให้หน่อย ปัตเตอร์เลียนตัวเล็กอ่ะ คุณพระคพร อยู่ไหนคะ ตัด
อยู่นี่พี่
แต่งให้จอนมันสวย พอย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  พอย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 เนี่ย จอน ผมจะเอาสั้นขึ้นมาหน่อย ผมชอบยาวไว ใช่ไหมพี่ม่วง
อือฮึ
มันยาวไวก็เรื่องปกติสองสามเดือนมันก็ยาวแล้วก็ต้องตัดออก ทีนี้เราจะ ตัดขนอ่อนออกนะจอนตรงนี้ ผมใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียนวอลนะครับ ดีเทเลอร์ ไร้สายนะ แอล ไอ แต่งดันเข้าไปเลยนะดันเข้าไปเนี่ย แล้วก็ดันเข้าไปเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของช่างตัดผมที่จะต้องแต่งจอนให้ลูกค้านะโดยเฉพาะขนอ่อนตรงเนี้ย ตัดทิ้ง ตัดทิ้งให้เขาด้วย แล้วเนี่ย ลูกค้าทำเองไม่ได้นะ แต่ง ให้เป็นตัว วี ก็ได้นะ ขนอ่อนตรงไหนอีกตรงนี้ ตัดทิ้ง แต่ง ฉีกข้างลงฉีกข้างลง หรือออกดูต้นต้นคอ ขนอ่อนมันชอบมาซ่อนอยู่เนี่ย เราก็ตัดทิ้งตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ไถทิ้ง มาเนี่ย ก็ลากออกไปเนี่ยใจเย็นๆ ไถทิ้ง ถ้าท่านใดถนัดไปวิดโกนก็ใช้วิดโกนถาก็ได้นะลากออกนะ แล้วแต่สะดวก ไถออก ดูจอนซ้ายขวามันเท่ากันแล้วก็โอเค ทีนี้ก็หลับตาพี่ตัวคัด ทำให้ปลายมันผิวให้มันนุ่ม ผิวก็แปลว่าให้มันบางหน่อยมันหนา แต่ความยาวเท่าเดิมนะหนาตัวคัด มันมีหลายวิธี จะใช้ฟันปลาสับจึ๊ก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 มันง่ายไป มันไม่ได้บริหารนิ้ว มันไม่ได้เสริมสร้างทักษะ ของการฝึกตัดผมนะ ยิ่งตัดด้วยกรรไกรด้ามเดียวยิ่งดี มันจะบ่งบอกถึง skill ความชำนาญ แถวที่หนึ่ง stroke cut แถวที่สอง ตัดจากบนลงล่างยังได้ แถวที่สาม แถวที่สี่ที่ห้าที่หกไล่มา deep parting เข้าไปเนี่ย จอนที่มันหนา มันมีสามสีตัวเนี้ย มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทาๆนะ เราก็รู้อยู่ว่ามันสามสี ธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้ามันหนา มันดำ มันเข้ม มันจะบอกนะ ช่างต้องรู้ นะ เนี่ย ช่อไหนมันหนาทึบ เราก็ต้องรู้ ตรงนี้มันหนาอยู่เนี่ย ข้างบนนะ จับ บิด spin cut ก็ได้ตัด spin cut ตัด spin cut ตัด spin cut ตัดน้ำหนักมือต้องชัวร์ ห้ามเพี้ยนนะ ถ้าเพี้ยนมันจะแหว่งทันทีเลยให้ระวัง ตัดให้เป็นธรรมชาติ ชุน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  จับบิด spin cut บิด spin cut ท้ายทอย ตรงนี้ มันดูหนาอยู่นะ ช้อนเข้าไปแล้ว deep parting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  deep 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 แล้ว layer ขึ้นไปเนี่ย สับ layer ขึ้นไป slide freehand ท้ายทอยมันหนา half scissor ชุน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 เข้าไป หลังไม่หูพับหัวมาข้างหน้า ตัวนี้เอาหวีช้อนขึ้นแล้ว deep เลย ก็ได้นะอย่างเงี้ย ห้าม scissor ออกค่อยๆเบาๆค่อยๆทำตอนนี้ผมเปลี่ยนกรรไกรเป็นกรรไกรหกนิ้วนะ มันจะเก่งเรื่องสไลด์ผมอย่างเดียวนะลูกค้าไม่เจ็บ มันไม่กระตุกด้วย ค่อยๆทำนะ ชุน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 ไป ชุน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 ไป ตัวไหนๆก็ชุน แล้วมันก็จะสวย สวยสวย ผิวๆ ไม่ต้องไดก็สวยอยู่ได้สามเดือนนะเห็นความทุยไหมพี่
อ่ะ
ความยาวพอดีไหม
ได้ค่ะได้
ผมจัดการออกให้หมดแล้วพวกขนอ่อน
แต่
ตรงจร
อืมมันไม่แข็งดีเนาะข้างหลังมันดู
มันดูนุ่มนะพี่
มันดูนุ่มใช่
นุ่มดูสบายตา
อือหือ
มันไม่กระด้างเลย ไม่ผมพี่นุ่มด้วยแหละ วันนี้เซ็ตยุ่งยุ่งเหยิงไหมหรือแบบธรรมชาติ
อ่า ยุ่งเหยิงก็เซ็ต
ยัมมี่ยัมมี่มั่วๆซั่วๆเหมือนเพิ่งตื่นนอน เบสเฮดหน่อย
อ่า เดี๋ยว เซ็ตยังไงดีพรุ่งนี้คือพี่จะมีงาน
เอาวันนี้พี่เอาวันนี้พรุ่งนี้เซตใหม่
<laughs> เหรอ
ใช่จะเผื่อพรุ่งนี้ไม่ได้
อ่ะโอเคงั้นเอาแบบยุ่งเหยิงค่ะ
โอเค เอาแข็งไหมเอาให้อยู่ทรงทั้งวันไหม หรือเอาแค่สามชั่วโมงพอ
อืม สามชั่วโมงพอค่ะ
มักน้อยจริงๆเลย ถ้าพรุ่งนี้มีงานให้ช่างเขาเซ็ตใส่มูสด้วยนะ
อ่าฮะ
ใส่โฟมอ่ะใส่สเปรย์ ใส่ทุกอย่างพี่ไม่งั้นมันไม่อยู่ ดูมันหนาอยู่ เราก็จะทำการสไลด์ผมบ่อย ส่วนบน สโตรกคัทได้อีก เซตมันเซตได้หลายวิธีนะเซตได้หลายแบบ ที่ช่างใหญ่ทำให้ดูคือแบบวัยรุ่นแบบยุ่งเหยิง แต่ดูดี สโตรคัท ให้มันพิวหน่อย ตรงนี้มันหนาฮะห้ามแบบ ห้ามซีเซอร์ออก สโตรครับ มันจะมีเส้นสั้นเส้นยาวปนๆกันนะ เน้นทำข้างหน้าเยอะเพราะอะไรเพราะข้างบนมันหนา ข้างหลังเนี่ย หนาแล้วยาวได้ ให้มันทิ้งทุย ห้ามบางนะบางทุยหายอีก เราปั้นทุยเกือบตายมาพลาดตอนที่เราลงเทคนิคก็ไม่ได้ มันเสียฟอร์มนะ เสียฟอร์ม ฟอร์มเสียฟอร์มกำนัน ใส่แว็กจัดทรง แว็ก นวดให้เกิดความร้อน ให้แว็กมันอ่อนตัวลงนะ นะ ให้มันหายเข้าในนิ้วมือไปเลย ลองขย้ำ ไปที่โคนผมนะดันดันไปเนี่ย พี่จะเอาเป๋ไหมหรือจะเอาพุ่งไปเลย
เอาเปลี่ยนนิดนิดนึง
เป๋ข้างไหนนี้หรือ
ด้านด้านอ่า
นี่นะ นี่จ้ะข้างนี้จ้ะ ก็แอบดูคนอื่นเขา ตัดผมแอบดูอะ มีกล้องหน้ามันกล้องหลังมั่งจะกันแดดไหมหรือว่าจะตั้งมาเลย
ตั้งเพจกัน
ตั้งไปเลยนะ จอนก็ดึงนะจอนดึงดูซ้ายขวาเท่ากันไหมหลับตาก็ได้หลับตาแล้วก็ดึงดึงเดาๆดู แล้วก็ลืมตาดูว่าซ้ายขวาเท่าไหม เดาแล้วเดาอีก ดึงแล้วดึงอีกดู ให้มันยุ่งเหยิงหน่อย ตัวไหนที่มัน ยาวๆก็ชี้ๆดึงๆออก ดึงไปข้างหน้ามั่งข้างหลังมั่ง โมโมซัวซัว มัวซัวนั่นเอง ปัดเสร็จผม ด้านหน้าลูกค้าใช้มุม ใช้มุมผ้าเนี่ยพับๆขออนุญาตนะคะคุณพี่ ถ้าเป็นช่างผู้หญิงนะ ถ้าช่างผู้ชายก็ปัดปัดเลย ปัดขนเศษผมออกให้หมดให้สะอาด ให้เหลือกลับบ้านสักสิบเส้นก็พอ เหลือปัดกวาดออกนะ นะ ยุ่งเหยิงไหมพี่หรือพอดีชอบสเปรย์ผมล็อกสเปรย์เอาไหม
ไม่ต้องค่ะ
นะเอาแค่นี้
นะคะ
ล็อกสเปรย์ก็จะอยู่แน่นหน่อย ดึง ดึงดึงดึงปีปี ปีไปแล้ว จอนพวกนี้รูปๆลงนะมือติดแวกรูปๆลง ให้มันยุ่งเฉพาะผมข้างบนนะ ยัมมี่ยัมมี่เบียดเฮด แปลว่าเพิ่งตื่นนอน หัวกระเซาะกระเซิง มันเหมือน หัวยุ่งๆโดยที่ไม่หวีนี่เราก็ไม่ได้หวีเราแค่ขย้ำขย้ำแว็กให้มัน เห็น texture เห็นริ้วลายการซอยผม วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่มะม่วง มะม่วง อะไรวะจำไม่ได้ มะม่วงอะไรมะม่วงมัน
มะม่วงมัน
มะม่วงมัน ดูแล้วก็จะมันๆหน่อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยขอบคุณพี่มะม่วงมากขอบคุณครับพี่ บ๊ายบาย เอาข้างหลังให้ดูดิ ดูดิ
อ๋อข้างหลังสวยใช่
ครับพี่
เดี๋ยวไปประชุมนี่ต้องมีคนตกใจ
ประชุมก็เขาวิ่งหนีออกหมดอ่ะ พอพี่เดินก้าว